สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก็มาแอบดูน้องน้อยค่ะ มาแอบดูน้องน้อยค่ะ เห็นพ่อแม่เขาป้อนน้อยค่ะท่านผู้ชม เสียงเบาหน่อยนึงก็ลูกหลานตื่น อันนี้ก็ตีสามกว่า ก็เลยแยกน้องเขาออกมาป้อนค่ะท่านผู้ชม ก็คืออากาศข้างนอกมันเย็น อ่า แล้วพ่อแม่เขาก็ออกมาข้างนอกกันอ่ะ เขาไม่ฟัก มาออกกำลังกาย เขาคงจะเมื่อยแหละค่ะ ก็พอดีก็ไปดูเห็นพอดี โอ้ยตัวเย็นๆ ก็เลยเอามาป้อน เขาไม่ค่อยจะป้อน หรือยังไงยังไม่เข้าใจเขาค่ะ แก้มเหลืองก็ต้อง ก็ต้อง support เขาละค่ะ ประมาณนั้น อ่า เนี่ยค่ะ น้องน้อย วันที่สองค่ะท่านผู้ชม ก็คือ อ่า ตัวนี้เป็นไข่ฝากค่ะ ฝากให้แม่ทองกกให้ เขาก็ฝาก เออ เขาก็กกให้นะคะ แต่พอมาเมื่อคืนเนี่ย เมื่อตอนสองสามทุ่มได้ยินตาเขาบ่นว่าไม่ค่อยป้อน ไม่ค่อยป้อน แล้วเราก็ไม่ค่อยอยากจะสนใจแล้วค่ะ เหนื่อยค่ะ อืม เหนื่อย มันเหนื่อย คนมันไม่ได้นอนแล้วมันเหนื่อยค่ะ มัน มันจะวูบเอาค่ะ เออ แก้มเหลืองอ่ะ เขาฟักให้กับบุญหัวแล้วค่ะท่านผู้ชม ถ้าไม่เป็นไข่ฝากอ่ะ นิสัยของแม่ทองคือถ้าเป็นไข่ฝากเราก็ฟักให้ แต่เขาจะไม่ค่อยป้อน อืม ก็เลยแยกออกมาป้อนช่วย แล้วก็ส่งคืน อีตอนสองสามทุ่มประมาณนั้นแหละค่ะ ตาเขาดู ทีนี้ก็ออกมาป้อนช่วงตี เออช่วงเที่ยง เที่ยงคืน อ๋อ ก็ดูอยู่ค่ะ พอมาตีสามนี่รู้สึกว่าในกระเพาะเขาไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็เลยแยกออกมาป้อน ป้อนช่วย แต่ว่าจะส่งคืนค่ะ โอ้ น้ำลายฟูปากอ่ะ อ่า อาหารคือไม่รับแล้วค่ะ สำรอกออกมาหมดเลยค่ะ ไอ้ขาวๆข้างปาก <laughs> ตัว ตัวนี้ซีดแล้วค่ะ <laughs> ก็คิดว่า เออ จะไปแล้วมั้งก็เลยแหย่ใส่ไฟอบเลยค่ะ เอามืออังใส่ไฟอบ เอาปรากฏว่ารอดค่ะ ก็เลยใส่โถ สุดท้ายก็ต้องเอามาป้อนเองค่ะ อืม ก็พยายามไม่สบตาให้เขาช่วยกันเองอ่ะ ให้จะให้ตาเขาดูเองค่ะ จะได้รู้ว่าการอดนอนเป็นยังไงค่ะ เออ สุดท้ายก็ไม่พ้นแม่นม อืม สงสารค่ะ ถ้าได้สบตาแล้วสงสาร เอาออกมาป้อนกันนึกว่าไปแล้วค่ะท่านผู้ชม เออ คือตัวจะซีดแล้วค่ะ แล้วก็อาหารก็ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ อาหารเนี่ย ขาวๆอะค่ะ ข้างปากแล้วค่ะ ย้อยออกมาข้างปากแล้วค่ะ ก็เลยเอามือจุ่มไฟอบไปเลยค่ะ จี้ก็คัก จี้เอาไปใกล้ๆที่สุดค่ะ เออ พอน้องโดนไฟอบแล้ว แหมงเสือกรอดนะ ก็เลยใส่โถ อบไปก่อนค่ะ ยังไม่ได้นอนค่ะ ตั้งแต่ตีสามตีสี่กว่าแล้วค่ะตอนเนี้ย เออ ก็ดูมีน้ำมีนวลขึ้นค่ะ ขนก็ปุกปุยขึ้นค่ะ เออ นาน นาน มีแรงดีดแล้วเว้ย มีแรงดีดแล้วอ่ะ โอ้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 ตุ๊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  รอดูก่อนสักชั่วโมงหนึ่งค่ะ แต่ อ่า ปฏิกิริยาตอบสนองก็ อืม <laughs> รอดแล้วค่ะ ขี้แล้วค่ะ ตั้งแต่ตีสามยันตีสี่ก็ ก็ดู อ่า ว่าดูขี้เขาขี้หรือยัง ขี้ก็จะป้อนอีกรอบหนึ่งแล้วจะเข้าไปนอนค่ะท่านผู้ชม ง่วงนอนไม่ได้นอนมันเหนื่อยมันเพลียค่ะ เดี๋ยวบ้านจะหมุนอีกไม่ไหว ก็เอามาเข้าไฟอบค่ะ ก็มีน้ำมีนวลขึ้น แหม นึกว่าไปแล้ว ดูค่ะ เนี่ยวันที่สองนะคะเนี่ย อืม รอดแล้วแหละ เดี๋ยวยายช่วย อืม ขี้แล้ว เดี๋ยวยายป้อนเนาะ แงบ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  จะมาสีไหนเนาะไอเด็กฝากอีกแล้วเนี่ย ขี้แล้วก็จะป้อนอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ มันดึกมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อืม อ่า <laughs>